แม่เลี้ยงเดี่ยวผู้ไม่มีคำว่าท้อ
ลูกก๊ะตีคนเล็กเป็นดาวน์ซินโดรมก๊ะตีเป็นห่วงมากที่สุดคือตอนออกทะเลไปเขาอยู่คนเดียว
ท้าจับปลาด้วยมือเปล่า
จับเวลาแล้วครับ หมดเวลา
ชื่อก๊ะตี อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอท่าศาลาก๊ะตีหาปลาอยู่แถวตำบลปากพูนปากพยิงก๊ะตีหาปลามาประมาณ15 ปีได้ ก็ตอนแรกขายของนะขายของก็ พอเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหาปลาเพราะว่าขายของเราต้องลงทุน พอขายไม่ได้ปุ๊บ ไม่มีตังค์จ่ายค่าของจ่ายค่าโน่นค่านี่ ก็ไปหยิบยืมมาก็เป็นหนี้ เป็นหนี้ปุ๊บ จะเลี้ยงลูกก็ไม่ไหวแล้ว ก๊ะตีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูก4 คน ลูกก๊ะตีคนเล็กเป็นดาวน์ซินโดรมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เป็นพิการซ้ำซ้อน ตอนนี้ก็ เดินไม่ถนัด คือเดินเดินลากขากล้ามเนื้อซีกตัวหนึ่งทำงานไม่ได้มือยกไม่ได้ มีข้างเดียวกินข้าวพอกินได้ เข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ ใช่ก๊ะตีเป็นห่วงมากที่สุดคือตอนออกทะเลไปเขาอยู่คนเดียว กลัวไฟช็อตบ้างกลัว ออกจากบ้าน ข้ามถนนรถชนต้องล็อกประตูปิดประตูหน้าปิดประตูหลัง เผื่อไม่ให้เขาออกไปเพราะไม่มีใครช่วยดู สงสารแต่ว่าต้องทำเวลาจะออกไปนะปวดหัวใจ ที่ต้องขังไว้
เลี้ยงลูกมาสี่คนเนี่ยเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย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 แบบเหนื่อยแบบคิดว่า พรุ่งนี้คงไปไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก เหนื่อยกลับไปตอนเช้ากลับมามืดเห็นลูกอยู่คนละทิศละทางแบบนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ามีเราคนเดียวไงเราต้องเข้มแข็ง พอเป็นที่พึ่งของลูก เป็นห่วงเขาถ้าเกิดว่า ก๊ะตีตายก่อนนี้ เขาลำบากก็ต้องลำบาก แต่ว่าถึงมีพี่เขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขาอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อจันจิราเข็มม่วง ชื่อเล่นชื่อกตีค่ะ อายุ 54 ปีค่ะ อาชีพหาปลาจ้ะ
อืม
ก๊ะตีครูดูจากในคลิปแล้วแบบ ขอส่งกำลังใจให้จริงๆนะคะ ก๊ะตีคือสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ยอดมนุษย์จริงๆนะกับสิ่งที่ทำอยู่ก๊ะตีดูแลลูกคนเดียวมาอย่างนี้กี่ปีแล้วคะ
ประมาณ20 ปี
โอ้โห คนเล็กอายุเท่าไหร่นะคะ
13 ปีค่ะ
ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อจัสมินค่ะ น้องจัสมินจ้า
จัสมิน
ครับ
แล้วเวลาก๊ะตีต้องออกไปทะเลค่ะต้องออกไปตั้งแต่กี่โมงแล้วกลับมากี่โมงนะคะ
ถ้าสมมติว่าออกไป6 โมงเช้าก็จะกลับประมาณทุ่มหนึ่ง
แล้วอย่างนี้ใครหาข้าวหาปลาให้จัสมิน
กติจะเตรียมไว้ ถ้าเป็นขนมก็ที่น้องเขาแกะไม่ได้เพราะเขามือข้างเดียว กติจะแกะใส่กล่องไว้ ถ้าเป็นข้าวก็ใส่กล่อง
คือเขา หากินเองได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ ตอนที่ผมเห็นตอนที่ก๊ะตีเนี่ยออกไปข้างนอกเพื่อที่จะออกไปทำงานตอนที่กำลังจะ ล็อกประตูตอนนั้นน่ะความรู้สึก
ก็ สงสารลูกแต่ว่าจำเป็น
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ล็อกลูกก็ออกมาได้ กลัวจะโดนรถชนอะไรแบบนี้
เคยไหมฮะเคย
เคย ชาวบ้านเขาเห็นเขาตะครุบ ตัวได้
แต่จะมีข้างบ้านช่วยดูน้องใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมติว่า
ใช่เพราะว่าบ้านกะอยู่จะมีญาติอยู่รอบ
อ๋อ
อ๋อเป็นพี่เป็นญาติญาติกัน
ใช่ใช่ใช่
แล้วแถวบ้านนี่มีผู้หญิงทำประมงแบบ
แถวนั้นมีพี่คนเดียว
มันต้องออกไปไกลแค่ไหนฮะที่ออกไปนี่คือเป็นแม่น้ำเหรอพี่ก๊ะตี
เป็นนั่งเรือประมาณชั่วโมง
ฮะ
จ้ะใช่ใช่ใช่
เป็นชั่วโมงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันที่พี่อยู่นี่ต้อง แล้วออกเป็นคลองแล้วก็ออกปาก
อ๋อ
อ่าว
ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันใช่ไหมคะ
บางวันก็ไม่ได้
เหรอ
แต่ก็ต้องไปทุกวัน
ครับ
เผื่อเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเวลาได้มาเนี่ยเอาไปขายที่ไหนอะคะ
ได้มาก็จะถ่ายรูปลงเฟซ
อืม
เพื่อนเขาเห็นปุ๊บก็จองตัวนั้นเอามาตัวนี้เอามา
อ่า
เรียกว่าถ้าได้เนี่ยคือขายออกหมดแน่นอน
ใช่ใช่
ค่ะ
อ๋อ ส่วนมากที่ได้มาเป็นปลาอะไรครับพี่ก๊ะตี
เป็นปลากระบอกปลาดุก ปลาที่ว่าอะไรที่ว่าโดนที่จับได้
ฮะเดี๋ยว
พี่ก็จับหมดเลย
จะจับได้คือจับมือเปล่าเหรอฮะ
จ้ะ
โอ้โห
เฮ้ย
ก็ไม่ใช้อาวุธ
จริง
โอ้โหลูกทะเล
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ลูก
เพราะว่าก็อยู่กับยายอยู่กับย่าเขาสอนมาอย่างนั้น
โอ้โหเก่งมากๆนะ
เคยมีวันไหนที่แบบไม่สามารถออกทะเลได้บ้างไหมคะ
เจ็บเนื้อเจ็บตัว เพราะว่าก้าต้องดึง อายุเยอะมันเจ็บตามข้อตามเข่าหัวบ่า
แล้ว
ก็กินยา ก็พัก ถ้าพอยังชั่วก็ต้องไปอ่ะ
คือก็รอจนหายหายแล้วค่อยไปใหม่
เพราะว่า ใช่ลูกต้องรอตังไปโรงเรียน
โอเค ค่ะ มาวันนี้ <coughs> ก๊ะตีมีความฝันอะไรที่อยากได้กลับไปคะ
คือเป็นทุนดูแลคนเล็กอ่ะเพราะว่าพี่ต้องพาลูกไปบำบัดไปทำกายภาพอะไร
ค่ะ
จ้ะเพราะเขาเดินไม่ได้
ได้ พวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้ขอกาตีเต็มที่
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะ พร้อมไหมคะ
พร้อมจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สู
อื้ม
ก๊ะตีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ซุปค่ะ
ขอบคุณมากๆครับที่มารายการครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผู้การครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูทักษะความสามารถพิเศษของก๊ะตีซึ่ง ถือว่าพิเศษมากครับพิเศษมากๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปยืนข้างพี่ป๋องเลยนะครับเชิญครับ
เชิญครับพี่ลติ
โอ้โหโคตรแกร่งเลย
สุดๆสุดๆ
โอ้แล้วไม่ง่ายด้วยนะโอ้
โอ้ซิ่งมากด้วย
อันนี้เป็นน้ำกร่อยไหมครับหรือน้ำจืด
เป็นตรงนี้ก็เป็นกร่อยๆหน่อยเพราะว่าน้ำทะเลเข้าไป
ลงเลยนะคะ เราจะมางมหอยกันจ้า
อ๋อแต่น้ำไม่ลึกใช่ไหมพี่ตีน้ำไม่ลึก
ต้องคานจ้ะ
เป็นช่วงๆเหมือนกันตอนนี้น้ำมันลดแล้ว
ตอนนี้ก๊ะตีทำอะไรอยู่อ่ะ
ตอนนี้งมหอยจ้ะ
อ๋อ
ช่วงนี้น้ำลด
อ๋อน้ำมันตื้น
ช่วงนี้น้ำตื้น
เจอแล้วจ้า นี่เลย
อันนี้คือหอยอะไรครับ
จับหมดอ๋อหอยตลับ
หอยตลับจ้ะ
หอยตลับเราขายใช่ไหมครับ
จ้ะ
โลเท่าไหร่อะครับ
โล20 บาทเองค่ะ
โอ้
ปกติขาย แถวบ้านนะคะ
เก่งอ่ะ
ปู
ฮะ
ปูจ้ะปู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 
มันแพงนะ
มีปูด้วยเหรอแถวนี้
จ้า
มีทั้งปูมีทั้งปลาเลยแถวนั้น
นี่
ไหนโชว์สูงได้ไหมฮะ
เฮ้ย
แล้วเราไม่กลัวเขาหนีบมือครับ
ได้
เจ๋งอ่ะ
ก็บางครั้งก็โดนนะโดนที่มือนี่มีแต่รอย
เฮ้ย ใช้มือเปล่าจับอุ้ย
โอ้ตรงนี้ลึกครับ
น้ำลึกจ้า
ตรงนี้ลึกครับ
อันนี้ใครไม่ตีเพื่อนเหรอที่มา
เพื่อนทีมงานที่ว่า
อ๋อเหรอ
ก๊ะตีทำอะไรครับ ตี
คือไล่ปลาให้ปลาตกใจแล้วก็เราเผื่อเราจะงมไง
น้ำทำไม อ๋อ ไล่ปลาให้ตกใจแล้วยังไงต่อครับ
จ้ะ แล้วก็เราก็ไปจับ
อ้าวปลาตกใจเขาก็ต้องหนีสิครับ
หนีคือวิธีของปลาหนีเขาจะซ่อนไง พอซ่อนปุ๊บเราก็งมที่เขาซ่อนเป็นหลุมเป็น ที่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงนั้นมีหลุมครับ
ป่าชายเลนเวลาเราไปย่ำมันจะเป็นรอยเป็นหลุม
อ๋อเราทำหลุมเองเลย
ใช่
เราทำหลุมเองเลยแล้วเราก็ตีน้ำ
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาอยู่ในหลุม
อยู่ในหลุม
ก็คือหลุมที่เราทำ
ใช่ใช่
แล้วก็จับในหลุมนั้น
ใช่
ภูมิปัญญา
ฟังดูเหมือนง่าย
เหมือนง่ายนะ
ฟังดูเหมือนง่ายนะ
มันยาก
อันนี้ใครบอกก๊ะตีว่าให้ทำแบบนี้
คือย่าสอน
อ๋อนี่คือเราสืบทอดมาเป็นภูมิปัญญาประมงพื้นบ้านนะครับ
ใช่พื้นบ้าน
จับได้ง่ายๆจริงเหรอทีมงานครับชมต่อครับ
มีปัดกี่ตังนะ กำลัง
เจอเหรอ
จ้ะ
ไหน
นี่เลย
นี่
อุ้ย
จ้ะ
อะไรอ่ะ
ก็จับอย่างนั้นแหละ
ปลา
ทำน้ำขุ่นๆจับแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน นี่เลย
ปลาอะไรพี่ตี
แล้วเราทำยังไง
ปลาขี้ตังจ้ะ
แบบนี้เลย
เอาเหรอ
จ้ะ
แล้วมันอยู่ตรงผิวเลยเหรอฮะ
มันจะเนี่ยพอตกโอ้
ปลาอะไร
ปลาวิ่งชนจ้ะ
ปลาอะไร
ตกน้ำมันหนี
จริงเหรอ
ใช่มัน
รู้เป็นปลากระบอกเหรอ
วิ่งชนแล้วก็เราจับขึ้นมาเลย นี่
ชนพี่ก็จับขึ้นมาเลย
เฮ้ย
ตัวเล็ก
เลย
เจ๋งว่ะ
ไม่ต้องใช้ตาดูเลยนะเนี่ย
ใช้ความรู้สึกฮะ
ปลาอะไรจับยากสุดครับ
เป็นปลาดุกนะ
ปลาดุก
ใช่เพราะว่าปลาดุกมีพิษ
ปลาดุกทะเลเหรอ
ใช่ใช่
มีพิษเหรอครับ
เพราะถ้าโดนแล้วคือ
อ๋อมันอาจจะแพ้ได้ไอ้ตรงเงี้ยงเขาเหรอครับหรืออะไรครับ
โดนตรงเงี้ยงค่ะ
เงี้ยงเขาเนอะ
แต่กุ้งก่อนเดี๋ยว
เจ็บมากเจ็บนานเลย24 ชั่วโมง
โอ้โห โอ้ยตายแล้ว
อันนี้เราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
พี่เขาจับอ่ะมันไม่แม้แต่จะดิ้นด้วยซ้ำ
แสดงว่ารู้จังหวะในการจับ
รู้จังหวะ
แต่เมื่อกี้ก๊ะตีพูดถึงปลาดุก
ปลาดุกนี้เราต้องตั้งใจ
ทะเล
ถ้าจับหลวมๆมันจะดิ้นได้มันจะทิ่มเมา
แล้วเขาบอกมันมีไอ้ตรงเงี้ยง
เงี้ยงมีพิษ
มันมีพิษเขาเข้าใจว่ามันคงจะเป็นพิษที่ไม่ได้เหมือนงูเห่าอะนะแต่ก็มีพิษในตัวเขาอะ
คือเจ็บมากหมอก็ไปโรงพยาบาลตอนแรกๆก็ไปโรงพยาบาลเหมือนกัน
และวันนี้ครับเราเอาเงี้ยงปลาดุกมาให้กรรมการได้ทดลองจิ้มดู <laughs> ว่ามันเจ็บจริงหรือเปล่า
เรามาถึงจุดนี้กันแล้วใช่ไหม
เชื่อพี่เขาตั้งนานแล้วไม่ต้องทดลอง
โอเคคุณว่าเชื่อ
เชื่อ
งั้นไม่ต้องทดลองไม่ต้องทดลองงั้นเข้าสู่เรื่องภารกิจจับปลาดุกดีกว่า ท่านผู้การครับเดี๋ยววันนี้ผมมีของฝาก
เป็นขนมลา
ขนมลา
ใช่
แบบกรอบเลยนะขนมลากรอบเราจะมีให้กรรมการที่ตอบได้ใกล้เคียงที่สุด2ท่าน แล้วถามว่าทำไมไม่แบ่ง3ท่านมีคำถามนี้ในใจเกิดขึ้นไหม
มีเรื่อง3ถุง
ถ้าถามท่านไม่มีการแข่งขันไง
มันไม่หนุกมันไม่เร้าใจ
เราอยากให้เกิดความภูมิใจทีนี้อย่างนี้ได้เลยนะพี่ขุนเรามีแบบนี้กี่ชุด2ชุดจะเอาแบบเอาชุดเดียวไหมเอาเบิ้ล2หรือจะเอา2ชุด2คน
ได้หมดนะ
ผมว่าให้เร้าใจขึ้นน่าจะเป็นชุดเดียวเลย
เอาชุดเดียวนะ
ชุดเดียวเป็น2ชุดเลย
เขาจะบอกว่าไม่ต้อง
แล้วแต่เขา
แล้วแต่เลยนะ
ชุดเดียวเลย
ชุดเดียวพี่ป๋องพี่หอยชุดเดียวนะถ้าคุณว่าได้นี่ฮาเลยนะ
ใช่ผม
ก็เอาไปเลย
โอเค
แบ่งไหม
ไม่เป็นไร
โอเค
ไม่เป็นไรให้จบกันไปเลย
ท่านผู้การครับเดี๋ยวเราจะท้ากะตีจับปลาดุกทะเลให้โอกาส2ครั้งครับสิ่งที่กรรมการจะต้องร่วมสนุกก็คือต้องทายเวลาครับเราให้เวลา30วินาทีคิดว่ากะตีใช้เวลาเท่าไหร่ในการจับปลาดุกทะเลครับ คือตอนนี้เรามองข้ามไปแล้วว่าจับได้ยังไงนะแต่ต้องไปดูคือมันจะง่ายขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ยผมก็มีคำถามในใจ30วิคิดว่ากาตีใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ของผมเลขนำโชคครับ Lucky Number 13 ครับ
13 ครับใน30วินะครับ
เราอยู่ช่องไหนเราก็ต้องกตัญญูต่อช่องนั้นนะคะ
23ครับ
<laughs>
พี่หอยครับพี่ตอบเท่าไหร่ครับ
อาทิตย์หนึ่งมี7วัน
ครับ
แล้ว
25ยังไง
อ๋อแล้วเกี่ยว 25
ไหนลองโยงสิ
5บวก 2 5บวก2เป็น7
เอาไป
อาทิตย์หนึ่งมี7วัน
อาทิตย์หนึ่งมี7วัน5บวก2เป็น7
ครับ
พี่ไปอย่างนี้เลยนะ
ความเชื่อมโยงความเชื่อมโยง
ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ
พร้อมไหมฮะ
จ้ะได้จ้ะ
ไปครับไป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 
จะรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
คือเดาสุ่มไปเรื่อยเหรอครับ
ก็คำไปคือรู้
แหล่งนี้เป็นแหล่งของเขาเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อนี่แหล่งเขา
คือที่พาไปคือ
เลยละเลยผมละ
จะไปประจำตรงนี้อ่ะถ้าไปตรงนี้จะได้
20วิแล้วครับ
เข้าไปใกล้ครูละ
22 23
เลยครูละ
25
เลยพี่หอยแล้วครับเลยครูเลยพี่หอยแล้วครับเวลาที่ได้
หมดเวลา
30วิอ้าว
ได้
เดี๋ยวโดนโชว์ภาพช้าหน่อยครับ
ใหญ่มาก
เวลาที่ได้คือเกิน30วิแล้วครับ
ยังอยู่30
ได้ไปประมาณ31วิครับ
โอ้
ยอย่างปลาดุกทะเลตัวนี้
ใหญ่มาก
ขายกันกี่บาทครับตัวประมาณนี้
ประมาณ108 108ได้ไหม
ประมาณ180ท่านผู้การครับเวลาที่ท่านตอบไม่ใกล้เคียงเลย
ใช่
ให้ตอบใหม่
เอ้า
อ้าว
มันเกินเวลาครับผมให้30วิ
อ๋อ
ทำไป31ไม่ได้ข้อแรกโมฆะผมให้ตอบได้ใหม่
ไม่นับนะลบทิ้ง
รอบต่อไปมีให้แก้ตัวใช่ไหมคะ
ให้แก้ตัวครับ
เอามา
26ครับพี่ป๋องกับครูเงาะครับ
พาฉีกค่ะคิดว่ารอบนี้น่าจะเร็ว
พี่
24เพราะว่าเป็นเลขวันเกิดลูกชายคนเล็ก
อ้าวไม่เกิดเรื่องอ้าวผมขอเรื่องนี้ด้วยกัน24นี่คือมีความหมายอะไรนะครับ
วันเกิดลูกชายคนเล็กน้องปาวาน
อ้าวแล้วเป็ดน้ำจะไม่รู้สึกน้อยใจ
ไม่เป็นไรที่เกี่ยวกับปลา
อ๋อเกี่ยวกับปลาอ๋อเขามีเหตุผลของเขาผมรับได้ครูก็17ครับ
ของจองค่ะ17เสร็จแน่
เดี๋ยว
ผมถามกะ17เสร็จแน่อันนี้กะว่าผ่านไหม
ก็ได้อยู่
กะได้อยู่
ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้คิดพอเจอ17เสร็จแน่เนี่ยดูเบาเลยดูเบาเลย
ของเราคิดอะไร
26คือวันที่ผมเจอกับน้องเค้กส้มครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
มาดูกันว่าใครใกล้เคียงที่สุดทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจอีกครั้งครับ
กติต้องรีบเลยนะจับเวลาปุ๊บพุ่งเลยนะ
ต้องไม่เกิน30วินะครับ
2 1ไปครับ
ไปครับไม่เกิน30วิครับ
มือตีน้ำเนี่ยมือตีน้ำ
ตีแล้วหาจุดที่เขาซ่อนนะครับ
ใช่ใช่
เร็วฮะ
มากเขาจะ
10วิครับ10วิ 15
ยกขึ้นมาเลยค่ะ ยกขึ้นมาเลย
เฮ้ย
เลย17ไปแล้วนะครับ
เลย17ไปแล้วฮะ
จบแล้ว
20
เข้าสู่24ครับ
24ผมมาแล้ว
25
24 25 ไป
เฮ้ย
26
26แล้วครับ
27 28 29
โอ้โหทัน
เฮ้ ย
ได้แล้ว
ไม่ได้เลยค่ะ
29.72 ครับโอ้โหชมภาพช้าอีกทีครับ โอ้โหกะขึ้นมาแบบนิ่มๆครับ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ตัวเบลอ
เก่งจริง
แต่ว่าตัวเล็กกว่าเมื่อกี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้
ๆเล็กกว่านิดนึง
ค่ะ
เจ๋งมาก
โอ้
โอ้ โหตัวเขาอยู่ในโคลนเลยครับ
ระวังโดนนะ
<laughs>
ระวังโดน
อันนี้ถือว่าตัวใหญ่ไหมก๊ะตี
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อันนี้ขายได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
แต่ว่า ประมาณ80 บาท
80 บาท
จ้ะ
ตัวเนี้ยนะ
จ้ะ
โอ้โอเคครับ
และคนที่ใกล้เคียงที่สุดซึ่งคือวันที่เขาเจอน้องเค้กส้ม
โอ้โห
วันที่26พี่หอยตอบถูกครับทีมงานครับรางวัลมาครับรางวัลมาครับ
ผมอยากให้17เสร็จแน่ได้จังเลย
จริงโหจะ
เฮ้ย
ได้มาก
ผมขอโอกาสผมได้ไหมฮะ
ยังไงครับยังไงครับ
ผมชอบ17เสร็จแน่ฮะ
อ๋อจะแบ่ง17เสร็จแน่
เขาทำให้ความคิดของผมกระตุกไป
อ๋อ
พักใหญ่เลยทีเดียวผมขอมอบอ่ะ ขอมอบอ่ะถ่ายรูป
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ไว้เป็นที่ระลึกฮะโอเคฮะ
ใครก่อนกล้องอยู่ไหนก่อน
แล้ว 24วันเกิดลูกเหรอครับ
โอเค อ๋อ
ปลาวานปลาวาน
ผมว่า เอาอันนี้ไปดู เดี๋ยวนะ
ครับ
โอเคอันนี้
คือไม่ให้
ไม่ให้
อ๋อไม่ให้นะครับไม่ให้ผมสรุป2เรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องแรกครับเพิ่งเคยเห็นครับคนจับปลาด้วยมือ
จริง
แล้วมองไม่เห็นว่าปลาอยู่ไหนครับคนคนนั้นคือก๊ะตีครับเก่งมากครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับประมงพื้นบ้านคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยอดนักสู้ได้รู้จักกับก๊ะตีทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเหมือนพวกเราได้เห็นยอดมนุษย์ตัวจริงอ่ะ คือไม่ต้องไปดูในหนังแล้วไม่ต้องไปดูใน ใดๆที่เขาสร้างขึ้นมาเนาะ นี่คือยอดมนุษย์ทั้งฝีมือนะฝีมือการหาเลี้ยงชีพตัวเองเมื่อกี้สิ่งที่ก๊าทำเนี่ยคือมันพิเศษมาก แล้วยังไม่นับความเป็นยอดมนุษย์แม่ ที่ดูแลลูกทั้ง4คน ด้วยตัวเองตามลำพังทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีอยู่รอดปลอดภัยเนาะพวกเราทั้งหมดเป็นกำลังใจให้ก๊าขอให้ก๊าสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันขอให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จคนเล็กก็ขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรงนะอยู่เป็นแรงใจให้ก๊าต่อไปนะคะขอบคุณก๊ะตีมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จับหอยก็เก่งจับปลาก็เก่งคุณแม่ยอดนักสู้พวกเรา3คนให้ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก๊ะตีครับผมบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของก๊ะตี เรื่องราวของผู้หญิงเก่ง เรื่องราวของแม่ที่รักลูกเรื่องราวของแม่ที่เป็นนักสู้รวมถึงเรื่องราวของความฝันของก๊ะตีให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านฝากรายการส่งกำลังใจถึงก๊ะตีด้วยนะครับแล้วก็เรื่องความฝันนะครับผู้ใหญ่ King Power บอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับท่านมอบทุนสำรองให้ก๊ะตีไว้ใช้ดูแลลูกนะครับ 40,000 บาทจาก King Power ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก๊ะตีครับวันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จจากความสามารถของเราก๊ะตีรู้สึกยังไงกับตัวเองครับ
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจมาก
ถ้าเราพูดกับใครสักคนหนึ่งได้นะถึงความรู้สึกของเราก๊ะตีอยากพูดกับใครที่สุด
ใช่ กับลูกๆ
ก๊ะตีครับถ้าลูกๆของก๊ะตีอยู่ที่กล้องตัวนี้นะครับก๊ะตีอยากจะพูดอะไรกับลูกๆทั้ง4ของก๊ะตีเชิญได้เลยครับ
คือลูกๆเป็น กำลังใจที่สู้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อลูกค่ะ รักลูกทุกคนเลยค่ะ ภูมิใจในตัวลูก เป็น ลูกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของแม่ค่ะ แม่รักลูกค่ะ
ท่านผู้การครับนี่คืออัจฉริยะเกินร้อยของเราคุณแม่ยอดนักสู้ก๊ะตีครับขอบคุณมากที่มารายการครับก๊ะตีครับขอบคุณครับ
มากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ ท่านผู้ชมครับเรามีข่าวดีสำหรับคนที่รักกิจกรรมการเต้นมาฝากจากเอสครับเอสเป็นผู้สนับสนุนหลักของวอลเลย์บอลหญิงไทยสู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนหน้าและท่านจะได้เป็นตัวแทนกองเชียร์ไทยไปเชียร์ในสนามครับกับกิจกรรม Cheering Dance Contest เสิร์ฟเอสเชียร์ไทยให้ awesome ครับค้นหาทีมเต้นอายุระหว่าง 15-20 ปีรวมทีมกัน 5-8 คนนะครับออกแบบท่าเต้นจากเพลง To be the Champion เสียงเชียร์เพื่อแชมป์โดยถ่ายคลิปการเต้นที่เห็นสมาชิกครบทุกคนแบบไม่ตัดต่อครับชิงทุนการศึกษารวมกว่า 480,000 บาทครับรวมถึงโอกาสในการร่วมโชว์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระดับโลกวอลเลย์บอล Competition 2025 เราจะเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับเวลา 18 นาฬิกาครับใครที่สนใจนะครับสามารถสมัครได้ทางอีเมลที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้หรือไปติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของ S แฟนเพจของ Super 100 และก็แฟนเพจ Super 10 Super จิ๋วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ